เนี่ยมันถืองได้ดิถืพอยเซ่เดค่ใช่ถือมีมีพอยเซ่ถืด้ถือทองคากข้อความยูทูบเบอร์ราที่เราเป็นยูทูบเบอร์ถอยไฟถือเกียร์เอออ่าไอทิวบินฮันมิสตูออสสีเออว่นว่าอ่าวันทางวานน้ำทุกอันที่สโปเออถอยเดนถอยเดนขีถืพอยส์งรู้สี่เออรู้เออเออส่วนใหญ

uh may I see you? Good. to be a study tomorrow. my of my to a new car. A new car, to tea beside Thai uh to to art dish. she and the to ah, a next time. to call back again. I came on. came on to my to so like to be in one, be in one, to lie to it's to the lamp the walk home the here. I was trying it would ก็เข oui, yeah, like oh ินอายนึ oh ่ง oh นัด oh ที oh ่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอ้ายยาอ้ายยาก็พอโอ้และฉันจะขอเป็นคนั้นที่ดูแลหัวใจ เ็บข้าวอะไรบ้างฉันเก็บข้าวมันได้แล้วกันนะคะแล้วก็ท่านี่ผ่านไปผ่านมารู้สึกเมื่อยแต่ถึงก็ไม่ต้องฝากเพลงไว้หลังได้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงวันนี้รู้สึกไม่ค่อยหนาวแล้วนะคะความหวังสูงเกิน เธอให้ความสำคัญชีวิตฉันเพียงคนเดียวเพียงสักคงสักคำแค่เธอมาทำใจได้ได อีกเพลงนึงนะคะเพลงนี้นายนใ,นใครอยากเป่าให้ใครครับเสียงให้ใครดีครับก็เป่าที่เสียงตัวเองมาแล้ว <สะ S 1> ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะตรงนี้พักผ่อนพักผ่อนน้อยๆอไปนิดขอภัยด้วยนะ,ะอาจจะติดเสียงแพง,แงเล่นยากนะไปกับคุณนั่นแหละไม่ต้องรำอธิบายว่าโมก,กีต้าเราไม่ยังไงนะไม่เข้าบ้านหรอพักผ่อนน้อยเหมือนกันเลย ทุกคนในงานนี่หนึงแล้วกัน<ช>นะครับมีน่าจะเป็นท่านที่มาเดินเที่ยวในงานนี่แหละช่องกระเป๋าสตางค์หายนะครับในนั้นมีบัตรประชาชนใบครับขีสองนี่ใช่ไหมสองใบสองใบอ๋อแล้วก,วก็มีบัตรนักศึกษาแล้วกันนะนักเร,รียรรนกู ครัาเน้นในบรรจุว่านเน้นในบรจว่านครับผมแล้วก็มีลูกค้าด้วยไงก็ใครที่สะสมเก็บได้นะคะรักบู๊นรักบนมาคืนตันด้านหลังวิีหน้าวิธีหรือว่าตั้งจุดจุดตั้งหลังได้เลยที่สำคัญมีเงินสดอยู่นั่นคุณค่ารวมประมาณสามแสนบาทใช่แม่จะใส่หมวกใครที่เจอกระบอกชอบตากนะครับผมใครเจอก็ฝากเก็บไว้ดีละกันนะฝากฝากพี่อาดีนะไม่บอกชอบดื่น้ำแดงเเป็นกุมารเลยนะ I found out you bring me you so dumb. E เต้นเลยอ่าผ so, ู้บริหารช่วยกันยกนะคะเราจะนับตอนนี้30วสิบวิสามสิบนาทีเราจะไปร้องร้องกันนะครับ ดูเดชาร์ทุกเซ็ไปทุกคนแบบคนน่ท้องไปที่อร์สทิปทุกเชียทุกร์ไลฟ์แล้กศูสินเจ้สวัสดีครับดูสินเจ้